ในยุคโควิดรอบสอง สวัสดีครับผมโค้ชเอนะครับ เจอกันที่เพจนะครับ โค้ชเอแบรนด์เมเกอร์นะครับ ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ วันนี้มาในนะครับ แอปใหม่นะฮะแอปตัวใหม่นะฮะ ตอนนี้อัดหน้าจออยู่นะครับก็ใครเข้ามาแล้วก็สามารถทักทายกันได้นะครับจากที่ไหนนะครับ ก็วันนี้มาคุยกันนะครับสำหรับ งานเสริมนะครับที่นะครับโค้ชเอจะมาแนะนำนะครับโดยเฉพาะยุคโควิดรอบสองซึ่งบอกกันเลยว่า มาแน่นอนนะฮะมาแน่นอนแล้วที่สำคัญนะครับวันนี้เราเตรียมพร้อม ที่จะรับมือกับโควิดรอบนี้แล้วหรือยังนะฮะ ก่อนอื่นนะครับโค้ชเอจะเท้าความนะฮะในส่วนของ งานทั่วๆไปนะครับ โค้ชเอก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยเป็น พ่อค้าผลไม้นะครับ เรามาดูโมเดลกันก่อนนะครับว่า โมเดลของพ่อค้าต้องทำยังไงบ้างนะครับ ถ้าวันนี้เราเป็นพ่อค้านะครับเราจะอยู่ในช่อง ค้าปลีกนะฮะดูตารางข้างบนนะครับที่เป็นวงกลมนะครับ เราลองดูครับเส้นทางนะครับของ การเป็นพ่อค้าหนึ่งคนต้องทำอะไรบ้างนะครับ หนึ่งนะครับเราต้อง ไปหานะครับ แหล่งผลิตนะครับ ก็คือ ยกตัวอย่างนะครับถ้า วันนี้เราขายผลไม้นะครับเป็นอาชีพที่โค้ชเอเคยทำนะครับ ก็จะมีในส่วนของเกษตรกรเป็นผู้ผลิตนะครับ แต่นะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะไปเหมาทั้งสวนได้ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นก็จะมีตัวกลางเขาเรียกว่าค้าส่งนะครับ ค้าส่งก็จะเป็นคนที่รับผลไม้นะครับ จาก เกษตรกรมาทำการจำหน่ายถูกต้องไหมครับ แล้วทีนี้ในฐานะที่เราเป็นพ่อค้านะครับ เราก็ต้องไปรับในส่วนของ ตลาดค้าส่งนะฮะ ซึ่งนะครับแต่ละจังหวัด จะมีนะครับจะมีครับให้เราไปทำการรับสินค้านะครับ เพื่อนำไปขายปลีกหรือถึงผู้บริโภคนั่นเองนะครับ เราจะเห็นไหมครับว่าเส้นทางนะครับของสินค้า หนึ่งชิ้นนะฮะ ก็จะผ่านขบวนการผลิต ส่งปลีกนะครับจนถึงมือผู้บริโภคนะครับ โค้ชเอขออนุญาตแชร์ไปที่หน้าเฟซสักครู่นะฮะ เนื้อหาวันนี้ไม่นานนะครับบอกเลยว่าไม่นานแต่โค้ชเอมองว่านะครับถ้าวันนี้นะครับ เราเข้ามาศึกษานะครับ มันอาจจะเป็นช่องทางการสร้างรายได้อีกกระเป๋าหนึ่งนะครับโดยเฉพาะยุค โควิด สิบเก้า รอบสองนะครับ เราเห็นโมเดลกันแล้วครับว่าผลิตส่งปลีกแล้วก็ไปถึงผู้บริโภคนะครับ แล้วทีนี้นะครับ บริษัทที่โค้ชเอเข้าไปศึกษานะครับแล้วร่วมทำนะครับเป็นระยะเวลาประมาณหกเดือนนะ ต้องบอกเลยว่าช่วงแรกนะครับ เป็นช่วงของการ set up ระบบนะฮะระบบยังไม่สมบูรณ์นะฮะแต่ก็มีผู้ที่ประสบผลสำเร็จนะครับ มีตัวอย่างชัดเจนนะครับ สามารถขึ้นตำแหน่ง ทางธุรกิจก็คือตำแหน่งเกียรติยศนะครับซึ่งสามารถรับส่วนแบ่งนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับของยอดกำไรสุทธินะครับบอกเลยว่านะครับ เป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับก็ทักทายกันได้นะครับจากที่ไหนนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตดูคอมเมนต์นิดนึงนะฮะ แล้วทีนี้นะครับบริษัทที่โค้ชเอกล่าวถึงนะครับ เป็นบริษัทที่ชื่อว่า แกรนด์โกลบอลอินโนเทค นะครับ แกรนด์ Global เนี่ยเขาทำธุรกิจในรูปแบบของ Network นะครับบอกเลยว่า Network ในยุค ก่อนกับ Network ในยุคปัจจุบันนะครับมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าวันนี้นะครับเราสามารถที่จะสร้างรายได้นะครับ ในโลกของออนไลน์นะครับในโลกของ Facebook ในโลกของ ไลน์ นะครับในโลกของ TikTok ในโลกของ YouTube นะฮะ เราสังเกตไหมครับว่าวันนี้เราสามารถที่จะอยู่คนละที่นะครับแล้วสามารถที่จะสร้างรายได้ร่วมกันได้นะครับ การ global เกิดขึ้นมาในยุคโควิดนะฮะดังนั้นบอกเลยว่านะครับเป็นบริษัทที่ น่าศึกษามากๆนะครับ แล้วทีนี้นะครับข้อแตกต่างนะครับก็คือเนื่องจากว่า ตัว แกรนด์ โกลบอล มีโรงงานเป็นของ บริษัทเองนะครับดังนั้น ช่องตรงผลิตนะฮะกับช่องที่ว่าการจัดส่งเนี่ยจะควบรวมไว้ด้วยกันนะครับดังนั้นเราจะสังเกตไหมครับว่านะครับ เราจะไม่แยกว่าผลิตอีกที่หนึ่งนะครับค้าส่งอีกที่หนึ่งนะฮะเราสามารถที่จะนำมาควบรวมด้วยกันนะครับเป็นธุรกิจที่ สร้างตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำนะครับแล้วทีเนี้ยเราสามารถเข้ามาร่วมนะฮะ กับแกรนด์โกลบอลนะครับ ดังตาราง ที่สองนะครับก็คือ ในรูปแบบของสมาชิกสามร้อยบาท ทำไมนะครับทำไมถึงต้องสามร้อยบาทเนื่องจากว่ากฎของสคบนะครับ จะมีข้อกำหนดนะครับในการเข้ามาร่วมนะครับ เป็นสมาชิกนะครับ ก็จะมีค่าแรกเข้าสามร้อยบาทแต่บริษัทแกรนด์โกลบอลนะครับก็จะมอบสินค้าเซ็ตทดลองนะครับก็คือกาแฟคอคอฟฟี่ให้ไปหนึ่งกล่องนะครับดังนั้นบอกกันเลยว่านะครับเราจะได้ตั้งแต่วันที่เราเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับ แล้วทีนี้นะครับ พอเรานะครับอยากมีรายได้เพิ่มนะครับ เราก็สามารถอัปเกรดตัวเองนะครับเป็นนักธุรกิจของแกรนด์โกลบอลนะครับเพื่อรับรายได้ หลายช่องทางนะครับหรือหลายกระเป๋านะครับซึ่งบอกได้เลยว่านะครับการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือนักธุรกิจบอกเลยว่าใช้ต้นทุนที่ต่ำมากๆนะครับ โค้ชเอจะยกตัวอย่างนะครับ ก่อนหน้านี้โค้ชเอไป ขายผลไม้บอกเลยว่าลงทุน เยอะกว่าการทำแกรนด์โกลบอลนะครับ บอกเลยว่าลงทุนหลักหมื่น ในขณะที่แกรนด์โกลบอลนะครับเราเริ่มต้นแค่หลักพันนะฮะดังนั้นบอกเลยว่าความเสี่ยงไม่มีอย่างแน่นอนนะฮะ ถามว่าหลักพันที่โค้ชเอเริ่มต้นโค้ชเอก็ได้รับสินค้านะครับมากินมาใช้ หรือนำมาขายนะครับสามารถสร้างกำไรจากการขายนะครับหรือสำหรับคนที่ ไม่สะดวกนะครับก็สามารถได้สุขภาพที่ดีจากการกินใช้สินค้าที่มีคุณภาพ ของแกรนด์โกลบอลซึ่งบอกเลยว่านะครับสินค้าเกรดพรีเมียมในราคาที่จับต้องได้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนของนะ ช่องทางการรับรายได้นะครับ ของแกรนด์โกลบอลมีถึงหกช่องทางนะครับ โค้ชเอจะไปช้าๆนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะฮะ ด้านขวาจะเป็นสินค้านะครับไม่ว่าสินค้าแบรนด์ของ ดารานะครับก็จะมีนะครับในส่วนของ ลุงโน้ตนะครับก็คือ N Sky เจ ไนน์ ก็อยู่ในส่วนของ คุณเจี๊ยบนะครับคุณเจี๊ยบเป็นต่อหรือเจี๊ยบเชิญยิ้มนะครับซึ่งบอกเลยว่าสองท่านนี้นะครับอยู่ในแวดวงของ ตลกมาอย่าง ยาวนานนะครับใครเข้าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับในส่วนของสำหรับคนที่นะครับเข้ามาสามร้อยบาทนะครับนะครับเราสามารถรับรายได้ข้อที่หนึ่งก็คือจากการขายนะครับข้อดีของแกรนด์โกลบอลคือหนึ่งเราไม่ต้องสต็อกของนะครับเรามีหน้าที่ประชาสัมพันธ์สินค้าออกไปนะครับไม่ว่าจะผ่านในเรื่องของคลิปวิดีโอนะครับซึ่งตรงนี้ บริษัทนะครับทำการ support ให้เรานะฮะ ยี่สิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกได้เลยว่านะครับโค้ชเอยกตัวอย่างสมมุติว่าถ้าเป็นกาแฟนะครับ หนึ่งกล่องนะครับ ถ้าวันนี้เราเข้ามาเป็นสมาชิกสามร้อยบาทเราสามารถซื้อในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ ส่วนราคาข้างกล่องก็คือสี่ร้อยยี่สิบบาทนะครับเราสามารถสร้างกำไรกล่องละสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ คนที่ทานกาแฟเป็นกาแฟสุขภาพนะครับดังนั้นเขาจะได้สุขภาพที่ดีนะครับเราก็จะได้ในเรื่องของสุขภาพกระเป๋าตังค์ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนนะครับรายได้ข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่นะครับเราต้องมีการนะครับพัฒนาตัวเองหรืออัปเกรดตัวเองให้เป็นตำแหน่ง supervisor ขั้นต่ำนะครับ การเข้ามาเป็นตำแหน่ง supervisor บอกเลยว่านะครับ ใช้นะครับการสะสมซื้อสินค้านะครับหรือนะครับเราจะซื้อในส่วนของแพ็กเกจก็ได้นะครับ แพ็กเกจจะอยู่ที่นะครับ สองพัน กว่าบาทนะครับไม่ถึง สามพัน บาทนะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกแพ็กเกจไหนนะครับเราสามารถรับค่าแนะนำนะครับ ข้อที่สองนะครับ หนึ่งร้อยถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โค้ชเอยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าเราไปชวนเพื่อนมานะครับ เพื่อนก็ซื้อสินค้าเท่ากับเราถูกต้องไหมครับ อันนี้คือข้อดีนะครับของการทำ network ก็คือ ไม่ได้เกี่ยวว่ามีเงินมากมีเงินน้อยนะครับ เกี่ยวกับว่าวันนี้เราซื้อสินค้าในราคาเท่ากันนะครับ อันนี้คือข้อได้เปรียบนะครับสำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับ บอกกันเลยว่าข้อนี้นะครับจะทำให้เราสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเพื่อนของเราซื้อสินค้าเท่ากับเรา ในฐานะที่เราเป็นคนแนะนำถูกต้องไหมครับ เราต้องมีค่าโทรศัพท์ เราต้องมีค่าอินเทอร์เน็ตถูกต้องไหมครับ ดังนั้นนะครับบริษัทจะจ่ายนะครับ ค่าแนะนำอยู่ที่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี นะครับ ข้อที่สามนะครับ ข้อนี้นะครับจะเหมาะสำหรับคนที่ อาจจะชวนคนไม่เก่งนะครับ เนื่องจากว่าแผนของแกน โกลบอล นะครับ ออกแบบให้นะครับ คนข้างบนลงมาช่วยคนข้างล่างนะครับ ดังนั้นนะครับ เขาจะมีคะแนนในส่วน balance ทีมนะครับ ซึ่งแกน โกลบอล จะมีโครงสร้าง ซ้ายกับโครงสร้างขวานะครับ ซึ่งเรียกว่าแผน Binary นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำในส่วนของ Network อาจจะ งงนิดนึงนะครับ แต่โค้ชเอบอกเลยว่านะครับ การทำ balance ทีม เราไม่ได้ทำคนเดียวนะฮะ ชื่อก็บอกว่าเป็นทีมนะฮะ ดังนั้นบอกเลยว่าคะแนนตรงนี้นะครับ จะเกิดจากทีมงานของเราทั้งหมดเลยนะครับ เราอาจจะรู้จัก คนแค่ สองถึงสาม คนนะครับ แต่ สองถึงสาม คนนะครับ เขาก็อาจจะไปรู้จักเพิ่มนะครับ ก็เกิดเป็นโครงข่ายผู้บริโภคนะฮะ พอเป็นโครงข่ายผู้บริโภค ถ้าเกิดคะแนนฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ เกิดขึ้นมาในวีคนั้นๆ หรือสัปดาห์นั้นๆ โค้ชเอจะยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสัปดาห์นั้นนะครับ มีฝั่งซ้ายเกิดขึ้น หนึ่งหมื่น บาท ฝั่งขวาเกิดขึ้น ห้าหมื่น บาทนะครับ บริษัทแกนโกลบอลจะทำการจับ balance ก็คือเอา หนึ่งหมื่น นะครับ คูณที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งใน week นั้นเราจะมีรายได้ข้อที่สามนะครับ ถึง สี่พัน บาทนะครับ ตรงนี้เห็นภาพนะครับ แรกๆมันอาจจะไม่เยอะนะครับ บอกเลยว่าการสร้างทีมมันจะใช้เวลาเหมือนกันนะครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับ เป็นในส่วนของค่าลิขสิทธิ์นะฮะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะลิขสิทธิ์คืออย่างนี้นะฮะหมายความว่านะครับคนที่เราแนะนำนะครับคนที่เราแนะนำถ้าเกิดว่าเขานะฮะ มีการสร้าง balance ทีมนะครับในส่วนฝั่งแข็งนะครับเท่าไหร่นะฮะยกตัวอย่างตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ สมมุติว่า หนึ่งหมื่น บาทในฝั่งแข็งเนี่ยเขาจะแยกออกมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ในฝั่งแข็งนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในฝั่งอ่อนนะฮะดังนั้นนะครับค่าลิขสิทธิ์เขาจะคำนวณที่ฝั่งแข็งนะครับก็คือนะครับ หนึ่งพัน บาท เราในฐานะที่เป็นผู้แนะนำนะครับ เพื่อนของเราได้ หนึ่งพัน บาท เราก็จะได้ หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะครับในรายได้ข้อที่สี่นะครับซึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับในตำแหน่ง supervisor นะครับก็จะรับผลประโยชน์ทั้งสี่ข้อเลยนะครับเห็นไหมครับว่านะครับ การที่เราเริ่มต้นนะครับเป็น supervisor นะครับเราสามารถรับรายได้ถึงสี่ช่องทางนะครับ ส่วนรายได้ข้อที่ห้านะครับเป็น All Sale นะครับคือยอดขายรวมของบริษัทไม่ว่าจะเป็น ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ อยู่ที่นะครับ สองถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดยังไงนะครับ ซึ่งใน All Sale ตรงนี้ ตัวเรานะครับต้องทำคุณสมบัติเป็นตำแหน่งเกียรติยศนะครับก็คือเป็นตำแหน่ง Pearl ขึ้นไปนะครับ Pearl จะรับที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน Grand Diamond ตำแหน่งสูงสุดจะรับที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบอกเลยว่าในข้อที่ห้าก็อารมณ์เหมือนว่า เราได้รับเงินเดือนจากบริษัทนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมีนักธุรกิจสามารถพิชิตตำแหน่ง Pearl นะครับอย่างเป็นทางการถึงสามท่านแล้วนะครับบอกเลยว่านะครับ ที่นี่ ถูกกฎหมายนะครับที่นี่มีผลลัพธ์ ให้เราเดินตามได้อย่างง่ายๆนะครับแล้วข้อที่หกนะครับ รายได้ของทริปท่องเที่ยวนะฮะทริปท่องเที่ยวบอกเลยว่านะครับถ้าเราทำคุณสมบัติครบตามที่บริษัทแกรนด์โกลบอลกำหนดนะครับเราสามารถพิชิตทริปท่องเที่ยวฟรีไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับทริปท่องเที่ยวอาจจะรีเลย์นิดนึงนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ก็สวัสดีครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมนะฮะ โค้ชเอจะสรุป ให้ดูอีกทีนะครับว่าทำไมนะครับโค้ชเอถึงมองว่าธุรกิจแกรนด์โกลบอล จึงน่าทำในยุคโควิดรอบสอง ถ้าวันนี้นะครับงานที่เราทำนะครับเราอาจจะได้รับผลกระทบเช่นนะครับ อาชีพไกด์นะฮะ อาชีพที่ค้าขายในแหล่งท่องเที่ยวนะครับอาชีพ สนามบินนะฮะ ตรงนี้โค้ชเอมองว่ากระทบแน่นอนนะครับ หรือนะครับในส่วนของอาชีพเกี่ยวกับการขนส่งนะฮะ ล่าสุดที่โค้ชเอไปอบรมนะฮะไปงานที่บริษัท เปิดตัวนะครับบอกเลยว่ารถนี่โล่งมากๆเลยนะครับบอกเลยว่า นั่งสบายเลยนะฮะบอกเลยว่านั่งสบายเลยดังนั้นกระทบแน่ๆนะครับดังนั้นวันนี้ เราก็เปรียบเสมือน รถยนต์นะครับทำไมรถยนต์ถึงต้องมียางอะไหล่นะฮะก็เพราะว่าไม่แน่นะครับ ยางอาจจะโดนตะปูนะฮะ ทำให้นะครับยางใดยางหนึ่งเกิด แบนนะครับดังนั้นยางอะไหล่ก็จะมาช่วย support ตรงนั้นเหมือนกันก็เปรียบเสมือนการสร้างรายได้วันนี้ถ้าเรามีรายได้หนึ่งกระเป๋านะครับ งานที่เราคิดว่ามันมั่นคงนะครับ ในอดีตนะครับปัจจุบันมันอาจจะไม่มั่นคงเช่นอะไรเช่น สมมุติว่าก่อนหน้านี้นะครับอาชีพขับเครื่องบินนะครับมั่นคงไหมครับ แต่วันนี้เห็นไหมครับว่าเครื่องบินก็บินน้อยลงนะฮะ อาชีพที่มีรายได้หลักแสน อาจจะต้องลด รายได้ของเขาลงไปนะครับดังนั้นโค้ชเอบอกเลยว่านะครับวันนี้ให้เราเปิดใจลองศึกษานะครับลองไปดูตามคลิป YouTube ก็ได้นะครับว่าแกน Global เป็นยังไงนะครับแล้ว มีผลลัพธ์จริงไหมนะครับสนใจนะครับเข้าร่วมทำธุรกิจแกน Global นะครับ กับเงินเริ่มต้นหลักร้อยนะครับ ติดต่อผู้ที่แชร์ ไลฟ์นี้ให้กับท่านได้เลยนะครับ หรือนะครับจะติดต่อมาที่ โค้ช A นะครับในช่องทาง Messenger ก็ได้นะครับยินดีที่จะแบ่งปันนะครับแล้วจะพาทุกท่านนะครับไปเรียนรู้นะครับวิธีการทำงานของแกน Global ว่านะครับมีประสิทธิภาพสามารถสร้างคนสำเร็จ ได้จริงไหมนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม